เอาละครับ วันนี้มีของ rare item เข้ามาในร้านเราแล้วนะฮะ
ใช่ ตัวนี้เป็นโค้กมาใหม่เลยทุกคน มาใหม่ล่าสุดเลย ที่ร้านยังไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยขายมาก่อน
โอ้โห ก็คือครั้งแรกเลยนะ
ใช่คือครั้งแรก ปกติคือเราจะเคยเห็นแต่แบบ ที่ร้านอาจจะมีเป็นโค้กเชอร์รี่ก็เชอร์รี่ไปเลย
อืม
หรือโค้กวานิลาก็วานิลาไปเลย มันอาจจะเป็นรสที่แบบเป็นโค้กผสมเชอร์รี่กับวานิลารวมกันหรือเปล่า
อืม
เราไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะมาแกะชิม
คือปกติอ่ะไม่เคยเจอเลยนะทุกคน
ใช่ไม่เคยเลย คือจะเป็นแบบ
วานิลาก็วานิลาไปเลย
เอาโค้กวานิลาไปเลย หรือว่าโค้กเชอร์รี่ไปเลยที่ร้านมีขายอยู่ประจำอยู่แล้วตัวนี้
เฮ้ย อยากลองกินแล้วอ่ะว่ามันจะเข้าไหม
อันนี้เป็นของ อันนี้เป็นของอเมริกานะ
โอ้ของอเมริกาเลยเหรออันนี้เอ้ยกระป๋องขนาดเท่าไหร่อ่ะ
ใช่เป็นของอเมริกา 355 355 ml
โอ้ 35 ml นะ
กล่องสวยมาก
โอ้ทุกคน
นี่ไงปกติถ้าเป็นเชอร์รี่เขาจะเป็นกระป๋องแดงๆล้วนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็วานิลาจะเป็นสีแบบครีมครีมล้วนแต่เนี่ยคือเขาผสมกัน
อ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาแกะชิมกัน
อันนี้คือโค้กดังบอกเลยว่าทุกคนหากินยากมาก
อืม โอ้โห
อืม เสียง
เดี๋ยวเรามาชิมดมก่อนดม
เป็นไงครับ
ไม่ได้กินเลย
มันไม่มีกลิ่นเลยเหรอเฮ้ยขอดมขอดมบ้างขอดม
ได้กินแต่โค้กอะ ได้กินแต่โค้กอะ
ทุกคนดมดมโอ้โหทุกคนคงไม่ได้ดมไม่ได้กลิ่นหรอก
ได้กินแต่โค้กอะ
เฮ้ยเชอร์รี่มี
เนาะ
เหมือนลูกเชอร์รี่เลย
เออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะขอชิมนะ
ทุกคนเหมือน เมื่อกี้ผมดมอ่ะเหมือนมีลูกเชอร์รี่อยู่ในนั้นเลย
เออหืม
เป็นไงเป็นไงครับ
วานิลาผสมเชอร์รี่
หรอไหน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 
ลองชิมลองชิม
นี่ครับทุกคนผมขออนุญาต
อือหือ กลิ่นเชอร์รี่หึ่งเลย
ขออนุญาตซวบนะครับทุกคนทุกคนกินไปพร้อมผมนะดูหลอด
อืม กลิ่นเชอร์รี่เยอะกว่าวานิลาเนอะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะขออีกรอบ
เป็นไง เฮ้ยใช่ครับเพราะว่า
เชอร์รี่เยอะกว่าวานิลา
คือเหมือนในกระป๋องเขาก็บอกว่าเนี่ยระดับเชอร์รี่เขาเยอะวานิลาเขามีแบบ
อืม ใช่นิดเดียว
ให้มันเข้ากันคือถ้ามันแบบ มากไปเท่า
มันก็มีความหอมของวานิลานิดๆแต่กลิ่นเชอร์รี่มันจะแรงกว่า
ใช่ครับอันนี้
อืม
ซ่านะซ่านะถือว่า
อืม
ซ่าดีนะครับจากที่เราแบบว่าได้กินนะครับผมรสชาติก็คือมีความ เชอร์รี่อ่ะเป็นจุดเด่นเลยนะครับส่วนวานิลาก็รู้สึกเมื่อกี้เหมือนกันไหมว่าเขาจะมีรอยเหมือนกับข้างบนเนาะ คือมันมีความละมุนเข้ากันดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีความซ่าด้วยนะครับซึ่ง3อย่างนี้มารวมกันก็รู้สึกว่า ประทับใจมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่กำลังตามหาแล้วก็อยากเป็นเจ้าของนะครับโค้กเชอร์รี่ บวกวานิลานะครับต้องไปจัดกันเลยนะครับในตะกร้าที่ผมทำไว้ให้นะครับผมน่าสะสมกระป๋องด้วยนะครับแล้วก็มีความอร่อยในตัวนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดนะครับกดซื้อในตะกร้าได้เลยครับผมตัวนี้อร่อยใช่ไหมเธอ
อร่อยมาก
โอเคครับทุกคนไปกดสั่งได้เลยครับ